เอเป้วันนี้ไปสวนเสือจะกลัวไหมคะ
ไม่กลัวครับ
มั่นใจ
ไม่ได้ครับ
ห้ามร้องไห้นะครับ
ใครครับ
ให้ต่อแถวไว้นะ วันนี้นะคะพามาเที่ยวสวนเสือศรีราชานะคะ ราคาตามนี้เลย ผู้ใหญ่ 200 บาท เด็ก 100 บาทค่ะ ก็จะมีอะไรบ้าง โชว์ เสือช้าง ลูกหมู จระเข้ เออ เออ วันนี้ ภาพฝาผนังน่ารักมากเลย นี่นะคะก็มีอูฐ ป้อนนมแพะ 20 บาท โอ้โห เตรียมแล้ว นี่ ถั่ว 10 บาท นม 20บาทไม่เอาความจริงน่าจะเอาถั่วนะ เอาถั่วไหม เจ้าแพะใช่ไหมนมแพะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นให้ถั่วดีกว่า เพราะว่าน้องเอเปกจะให้ถั่วแพะนะครับ วันนี้เอาไปเลย ค่อยๆยืนลูก ค่อยๆลืมไม่ต้องใกล้ ไม่ต้องเอาใกล้ขนาดนั้น อ่ะ
เอาไปเลยใกล้ๆไปได้
เข้าใกล้ๆอ่ะ กัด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 นะ
เอาอีกเอาอีก
เอเปกอยากให้ตัวไหนลูก เออ โอ้โอ้โอ้ยื่นให้มันเข้าไปใกล้ๆหน่อย
เอาตัวไหนอีก
เอาเท้าสองตัวนั้นมั้งสิคอ ทำอ๋อให้ตัวเล็กข้างล่างบ้าง โอเค
แย่งกันเหรอ
อย่าแย่งกันหรอ อ่ะขอป้าป๊ามั่ง ไม่เห็นมีโชว์เลย ดูรอบโชว์เห็นไหมอะ เอเปกหยุดก่อนมีรถมา โอเค อู้เขาทำไฮโซมากเลยอะ มาทางนี้ค่ะ เออ
เจนนี่ทำไมนี่เอ่ยขอ safety หน่อย อะไรกระจับตรงนี้เลย
เอ้ย
ไม่ใช่ครับกระจับตาไปกระตรงตาสิครับ
ปิดตาด้วย
ใส่เพื่ออะไรครับเนี่ย ใส่แล้วแสบท้องจะเข้าตาครับเตรียมยิ้มเลยพร้อมแตงกวาพร้อม
ช้างเก่งช้างเก่ง โอ้นี่ตัวพระเอกลูกตัวพระเอกมา
Number one
ตัวพระเอกมา
one two three ว้าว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 
ว้า ว ว้าวว้าวว้าว เก่ง อ่ะ
Number two
number two เก่ง เก่ง
one two three ว้าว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 
ว้า ว
Number three one two three โอ้โห บอกเลยครับเสือล้างตัวครับลูกสุดท้ายแล้วก็ one two three ว้าวว้าวว้าว
เก่งเก่งโอ้มีสายก้นด้วย
เดียวครับ รอยเท้าหน้าตาหวานกันไปด้วยครับทักทายครับทักทายจ๋าก่อนหัวเลยครับน้องแตงโมครับใส่แล้วครับน้องหน้าน้องแตงกวาโชว์หน้าตา
เอฟเฟกต์เต้น ผิดฝั่งหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งอะ
น้องแตงกวามาใหญ่ใส่กันใหญ่ครับ มองกัน
มาแล้ว ตัวไหนได้ที่หนึ่งตัวไหนได้ที่
五号第五。
ตกเป็นจระเข้50 บาท เสียว่าเอฟเฟกต์
เอาไม่ปูรายงานครับ
นี่เขากลัว
ครับครับ
ดูสิ
ดึงดิดึง ดูแม่ปูโหดร้าย ดึงเชือกขาดสิ
แอกมาดิดึงไม่ออกอ่ะ
อ่ะ แล้วลูกปูไม่เห็น
อ่ะได้ไหมคะ เอาอย่างนั้นไหมแม่ถ่ายรูป
นะกลัวไหมครับ
โอเค
สถานการณ์ครับ
เหงื่อแตกครับน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้จ
ดูอะไรต่อครับ เราจะดูอะไรครับ โอ้โหครับ อยู่ไหนครับ อุ้ย ไม่สันทัดเลย ไม่สันทัดเลยครับ บ๊ายบายครับ200ครับสนใจไหมครับ เอเบกสนใจไหมครับ200 ครับ
ถ่ายรูปไหมคะแม็กบอก กอเปลี่ยนอ่ะกอเปลี่ยน
สนใจไหมครับ เพียงแค่200 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ไหวครับ บ๊ายบายครับ
เมื่อกี้ก็ตกจระเข้ไป100ดูสิ ลูกเสือ ป้าดูสิ ป้าใส่โหดอีกแล้ว นี่ไม่มีช้างนี่เรามาพักผ่อนกินอาหารกันนะคะ40 บาททุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้ซื้อลูกป๊าป๊าซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่40 บาทแม่ปูกับเอเป็กกินข้าวไข่เจียวก็40 บาท แต่ได้3 อย่างข้าวไข่เจียวนี่
เอาไอ้ไปเห็นรูปช้างอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะไหน
ไอ้ ไปเห็นรูปช้าง
เอเป็กเห็นรูปช้างค่ะที่นั่งกินตรงนี้ก็รู้สึกชิลดีนะไม่แออัด โต๊ะก็ไม่ได้แน่นเกินไปแบบต้องมานั่งแบบหลังชนกันก็ไม่ใช่ ก็โอเคค่ะแต่อากาศก็ร้อนปกติเหมือนเมืองไทยทั่วไปเนาะ อันนี้เป็นไข่เจียวที่สวนเสือศรีราชา40 บาทหน้าตาน่ากินมากเลยอันนี้ก๋วยเตี๋ยว ส่วนลูกคุณแม่เหงื่อแตกแล้วครับ
6 6 8 8 จับ0 4โอ้ มันไม่สูงเลยนะ อ่ะไปดู เสียงตั้งหายอยู่ทีละคนเตรียมตัวแก้วปากเออสุดโสอาตัวไหลตีต้าเจียข้าง
ไม่เอาไม่เอาแม่ขอถ่ายรูปรีวิวไอเป็กดูไป แม่กอดอยู่ตรงนี้ห้ามใครยุ่งกับหนู
ปากขึ้นช้าๆแล้วขณะนี้ ออกซ้ายขวาออกชูมือค่อยๆจับที่ลิ้นอันยาว ระวังคอจากนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้ ใช้แขนเป็นล่วงเข้ามาเลยทีเดียวครับ ทีละคนเตรียมตัวหาตัวปากได้ขั้นก็อยู่จะโหลงมีเงียบ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วออกชูมือ ค่อยๆเปิด ล่วงเข้าไปช้าๆโอ้ ยแม่ยังอยู่ โอ้ ชูมือขึ้นมาครับ ยังไม่นั่งคอซ้ายขวาสนองนี่ โอ้ย เราจับกีฬาโบกมือบ้า
โอ้ยหนีหนีหนี หนีหนีหนี ไปสิไปสิไม่ต้องกลัว
เขาไม่ยิงเสือลูกเขาให้อาหารเสือ
จะให้ทหารเสือคุณอ่ะ ได้ไหม